สวัสดีครับวันนี้มีเหรียญหล่อระฆัง รูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ อันนี้มีโค้ดตรงนี้ครับตรงหน้าตักเป็นเลข5คาดว่าทำมาจากโลหะระฆังเก่า มีรอยตะไบเนี่ยตรงนี้นะครับด้านข้าง หลังนะครับยันชัดเจน คมมีรูเจาะ ที่ก้นนะครับมีรอยตะไบ เขาว่าสร้างน้อยนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับยังไม่มั่นใจว่าแท้ไหมแต่ จากที่ได้ดูเนื้อหา ของเหรียญนะครับ ความคมของการหล่อ รอยตะไบแล้วนะครับมีเปอร์เซ็นต์แท้สูงนะครับ ใครมีความรู้นะครับก็ ช่วยชี้แนะด้วยนะครับสวัสดีครับ